หัวใจ พลังที่เป็นความหมายของชีวิต โดย คาซุโอะ อินาโมริ อี พี แปด นักปรัชญาที่สอนว่าใจเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ อาจารย์คนหนึ่งที่สอนผมให้รู้ว่า หัวใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตคือ นากะมูระ เทมปู ครับ แม้ผมจะนับถือเขาเป็นอาจารย์ แต่ผมไม่เคยเจอตัวจริงหรอกครับ ส่วนใหญ่แล้วผมเรียนรู้ความคิดของเขาผ่านการอ่านหนังสือ และฟังจากหลายๆคนที่เคยคบหากับเขาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ผมได้กล่าวไปแล้วว่า เทมปูเป็นนักปรัชญาที่เดินทางไปยังอินเดียเพื่อฝึกโยคะ และเป็นคนแรกที่นำวิธีการดำเนินชีวิตที่ได้มาจากสิ่งที่เขาตระหนักรู้ และการฝึกปฏิบัติกลับมาเผยแพร่ในญี่ปุ่น เทมปูมีนิสัยก้าวร้าวและอารมณ์รุนแรงมาตั้งแต่เด็ก พ่อซึ่งทำงานอยู่กระทรวงการคลังรับมือเขาไม่ไหว จึงฝากฝังเขาไว้กับโทยามะ มิซึรุ บุคคลสำคัญที่มีแนวคิดชาตินิยมในตอนนั้น โทยามะแนะนำเขาว่า เธอควรทำงานที่ได้ปลดปล่อยความรุนแรง เทมปูในวัย สิบหก ปี จึงไปสมัครเป็นสายลับทหารของกองทัพบก และถูกส่งตัวไปยังประเทศจีน ในขณะที่สงครามรัสเซีย ญี่ปุ่นกำลังระอุ ตอนนั้นมีสายลับทหารทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม คน แต่มีผู้รอดชีวิตกลับมาเพียง เก้า คนเท่านั้น เหตุการณ์นี้ทำให้รู้ว่ามันเป็นงานที่อันตรายอย่างยิ่ง เทมปูได้ใช้กำลังและความรุนแรงในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย โดยไม่หวาดกลัวเลยสักนิด จึงกล่าวได้ว่าเขาเป็นคนที่กล้าหาญมาก ทว่าเขาป่วยเป็นวัณโรค ก่อนที่จะอายุ สามสิบ ปี จิตใจของเขาจึงอ่อนแอลงอย่างมาก ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า สมัยเด็กผมก็เคยป่วยเป็นวัณโรค แต่ตอนที่เทมปูป่วยนั้น วัณโรคยังเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ครับ เขาเดินทางไปอเมริกาและเข้าเรียนคณะแพทยศาสตร์ เพื่อหาวิธีรักษาวัณโรค แต่เนื่องจากผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ เขาจึงเดินทางไปหานักปรัชญาและนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงในทวีปยุโรป แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่น่าพอใจอยู่ดี ในระหว่างเดินทางกลับญี่ปุ่นด้วยความสิ้นหวัง เขาแวะพักโรงแรมในกรุงไคโร ประเทศอียิปต์ ที่นั่นโชคชะตาชักนำให้เขาได้พบกับอาจารย์คาลิอัปปา ซึ่งเป็นนักบวชชาวอินเดีย เทมปูรู้สึกว่านี่คือความหวังสุดท้าย จึงติดตามอาจารย์คาลิอัปปาไปยังอินเดีย และเริ่มฝึกปฏิบัติอย่างจริงจัง ที่นั่นเขาได้เข้าถึงการรู้แจ้ง และรักษาวัณโรคได้สำเร็จ หลังจากเดินทางกลับญี่ปุ่น เขาได้ดำรงตำแหน่งประธานของธนาคารแห่งหนึ่ง และประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจมากมาย ทว่าวันหนึ่ง เขาฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้ จึงละทิ้งตำแหน่งทั้งหมด และหันมาถ่ายทอดความรู้เรื่องจิตใจให้กับคนทั่วไปแทน ชีวิตคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ขึ้นอยู่กับใจเรา นี่คือคำสอนของเทมปูครับ นอกจากนี้เรายังบอกด้วยว่าจักรวาลจะช่วยให้ทุกคนสามารถบุกเบิกเส้นทางชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหน เราก็ควรทำจิตใจให้แจ่มแจ้ง ไม่เศร้าหมอง และไม่เอ่ยคำพูดในแง่ลบ รวมทั้งเชื่อว่าอนาคตที่ยอดเยี่ยมรอเราอยู่ เทมปูเคยพูดว่า เมื่อก่อนผมเป็นคนก้าวร้าวมาก แต่ตอนนี้ผมกลับกำลังสอนวิธีดำเนินชีวิต ให้ทุกคนที่อยู่ตรงหน้านี้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีอดีตอย่างไร ขอแค่ใจของคุณเปลี่ยนไป คุณก็สามารถบุกเบิกเส้นทางชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ เมื่อผู้คนได้ฟังคำสอนของเทมปู คนจำนวนมากก็มารวมตัวกันและก่อตั้งสมาคมเทมปู เพื่อถ่ายทอดคำสอนของเขา ส่งผลให้คำสอนของเขาเป็นที่แพร่หลายในวงกว้างครับ เรื่องมหัศจรรย์ต่างๆที่เกิดจากพลังของใจ นากามูระเทมปูใช้ชีวิตอย่างโลดโผนและสร้างเรื่องมหัศจรรย์มากมายครับ ตัวอย่างเช่น ตอนที่บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง เผชิญกับการประท้วงของคนงานเหมืองถ่านหิน เทมปูได้อาสาหน้าที่ไปไกล่เกลี่ยให้ ตอนนั้นคนงานเหมืองถ่านหิน ถือปืนล่าสัตว์ เตรียมพร้อมยิงทุกคนที่คิดจะเข้ามาใกล้ ตำรวจเห็นว่าอันตรายจึงหยุดการเคลื่อนไหว แต่เทมปูกลับเดินข้ามสะพานแขวนไปยังจุดที่คนงานถือปืนอยู่ คนงานที่อยู่ใต้สะพานแขวนยิงปืนใส่เทมปู แต่เทมปูยังคงเดินบนสะพานต่อไปอย่างหน้าตาเฉย เมื่อข้ามไปถึงอีกฝั่งของสะพานแขวน แม้เสื้อโค้ทกับกางเกงของเขาจะขาดเป็นรู แต่ตัวเขาเองกลับไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่น้อย เมื่อพวกคนงานมายืนล้อมเขาไว้ เขาได้ทำบางสิ่งที่ทำให้พวกคนงานประหลาดใจยิ่งขึ้นไปอีก ตอนนั้นมีไก่หลายตัวที่ใครบางคนเลี้ยงไว้กำลังเดินอยู่ข้างทาง พอเขาใช้ไม้เท้าแตะตัวไก่ ไก่ก็หยุดนิ่งทันที แต่พอขยับไม้เท้าออกห่าง ไก่ก็กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลังจากได้เห็นพลังอันน่ามหัศจรรย์ของเทมปู พวกคนงานก็เริ่มนับถือในตัวเขาขึ้นมา ส่งผลให้การประท้วงยุติลงในที่สุด นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์มหัศจรรย์ครับ ตอนที่ผู้ฝึกสัตว์ชื่อดังเดินทางจากอิตาลีมายังญี่ปุ่น เขาได้ขอเข้าพบโทโยมะมิซึรุ ซึ่งเป็นผู้ดูแลเทมปู เมื่อผู้ฝึกสัตว์เห็นหน้าโทโยมะก็พูดว่า ถึงคนนี้เข้าไปในกรงสัตว์ก็จะไม่ถูกทำร้าย จากนั้นก็หันไปมองเทมปูที่นั่งอยู่ด้วยและพูดว่า อ๋อ คนนี้ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน เมื่อพวกเขามายืนอยู่หน้ากรง ซึ่งมีเสือสามตัวที่ยังไม่ได้ฝึกให้เชื่อง โทยามะก็บอกกับเทมปูว่า เธอลองเข้าไปดูสิ พอเทมปูเข้าไปในกรง เสือทั้งสามตัวก็เดินเข้าไปหมอบอยู่รอบตัวเขาอย่างเงียบๆ เทมปูคือผู้ที่เข้าถึงการรู้แจ้งแล้ว ดังนั้นรอบๆตัวเขาจึงเกิดเรื่องไม่น่าเป็นไปได้ เรื่องทำนองนี้มีอยู่มากมายครับ ตัวผมเองก็มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกประหลาดใจอยู่เสมอ แม้มันจะไม่ได้มหัศจรรย์อะไรมากมายก็ตาม นั่นคือเรื่องอากาศ เวลาที่ผมไปทำงานที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ อากาศมักแจ่มใสอยู่เสมอครับ ตัวอย่างเช่น เวลาผมไปทำงานต่างประเทศ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่นาน สภาพอากาศที่จุดหมายปลายทาง อึมครึมอย่างมาก แต่เมื่อผมเดินทางไปถึงที่นั่น ท้องฟ้ากลับปลอดโปร่งไร้เมฆบดบัง ในช่วงหลายวันที่ผมอยู่ที่นั่น อากาศก็แจ่มใส แต่ทันทีที่ผมขึ้นเครื่องบิน และเดินทางจากมา ท้องฟ้าของที่นั่นก็พลันเกิดเมฆดำทะมึน และมีหิมะตก ที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายครั้งแล้วครับ คนรอบข้างผมเห็นเหตุการณ์ทำนองนี้อยู่บ่อยๆ จึงรู้สึกเคยชิน และคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว พวกเขาจึงชอบแซวผมว่า เดินแบกดวงอาทิตย์ไปด้วย อย่างไรก็ตาม ความมหัศจรรย์นี้จะเกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่ผมไปทำงานเท่านั้น มันจะไม่เกิดขึ้นในเวลาส่วนตัว ตอนไปเที่ยวหรือไปตีกอล์ฟครับ อีกเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกัน เกิดขึ้นตอนผมโดยสารรถยนต์ แม้จะเดินทางในช่วงเวลาที่การจราจรติดขัด แต่น่าแปลกที่ผมกลับไม่เจอรถติด และเดินทางไปถึงจุดหมายได้อย่างง่ายดาย นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมอยู่บ่อยๆครับ ตัวอย่างเช่น ตอนที่ผมเดินทางจากเกียวโตไปยังโตเกียว หลังจากไหว้บรรพบุรุษที่บ้านในเกียวโตเสร็จแล้ว ผมตั้งใจว่าจะขึ้นรถแท็กซี่ไปยังสนามบินอิตามิ แล้วโดยสารเครื่องบินไปโตเกียว แต่บนทางด่วนรถติดมาก เพราะเกิดอุบัติเหตุ ผมจึงตัดสินใจเปลี่ยนไปขึ้นรถไฟชินคันเซ็นแบบกระทันหัน เพื่อไปลงที่สถานีชินโอซาก้า แล้วค่อยขึ้นรถแท็กซี่ไปยังสนามบินอิตามิ เมื่อไปถึงสถานีชินโอซาก้า ผมเหลือเวลาแค่ สี่สิบ นาที ในการไปให้ทันขึ้นเครื่องบิน ผมจึงรีบขึ้นรถแท็กซี่ไปสนามบินทันที แต่ตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด่วนหรือถนนธรรมดา รถก็ติดพอๆกัน คนขับรถจึงเตือนว่า ปกติแล้วใช้เวลา สามสิบ นาที แต่วันนี้รถติดมาก น่าจะไปไม่ทันภายใน สี่สิบ นาทีนะครับ ผมตอบกลับไปว่า ลองไปดูก่อนเถอะครับ เวลาผมนั่งอยู่บนรถ ถนนมักจะโล่งเสมอ คนขับรถมองหน้าผมด้วยความแปลกใจ แต่ก็ขับรถออกไปพลางพูดว่า งั้นเหรอครับ ถ้าคนแบบนั้นนั่งอยู่บนรถ อาจจะไปทันก็ได้นะครับ รถติดหนักอย่างที่คาดการไว้จริงๆ แต่พอรถวิ่งไปบนถนนสายรอง คนขับก็พูดขึ้นมาว่า มหัศจรรย์จริงๆ และพูดต่อไปว่า น่าแปลกที่วันนี้รถน้อย ทั้งที่ปกติแล้ว ถนนสายรองรถติดเป็นประจำ สุดท้าย ผมก็ไปถึงสนามบินอิตามิ โดยใช้เวลาเดินทางราว ยี่สิบ นาที ซึ่งเร็วกว่าที่คาดการไว้มาก ส่งผลให้ขึ้นเครื่องบินทันแบบสบายๆ คนขับรถพูดด้วยสีหน้าแปลกใจว่า ถนนโล่งเหมือนอย่างที่คุณลูกค้าบอกไว้จริงๆด้วย แต่เวลาผมโดยสารรถยนต์ ก็มักจะเจอเรื่องแบบนี้ จนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว มันอาจจะฟังดูเหมือนเรื่องล้อเล่น แต่ในชีวิตของเราสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้จริงๆ ในทางกลับกัน ตอนบางคนเดินทางไปสนามบินด้วยรถยนต์ เขาอาจจะเจอสภาพจราจรที่ติดขัด หรือรถติดไฟแดง จนทำให้ไปขึ้นเครื่องบินไม่ทันก็ได้ สรุปก็คือ บางคนสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างราบรื่นเสมอ ขณะที่บางคนทำอะไรก็ติดขัดไปหมด หากคุณลองพิจารณาคนรอบข้าง ก็จะตระหนักถึงเรื่องนี้ครับ เมื่อใกล้เข้าถึงจิตแท้ ก็จะเริ่มมองเห็นความจริงอย่างที่ควรเป็น หากมีบางอย่างเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเรา จนทำให้สิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปอย่างที่เราตั้งใจไว้แล้วก็ นั่นเป็นเพราะใจของเราครับ ผมได้กล่าวไปแล้วว่า จิตแท้ ซึ่งเป็นแก่นกลางของจิตวิญญาณ นั้นงดงาม สูงส่ง และบริสุทธิ์อย่างมาก มันเป็นโลกแห่งความจริง ความดี และความงาม ซึ่งเปี่ยมด้วยความรักกับความสงบ เนื่องจากจิตแท้คือสิ่งเดียวกับแก่นแท้ของจักรวาลที่ก่อให้เกิดสรรพสิ่ง ภาพที่วาดไว้ในใจจึงกลายเป็นรูปเป็นร่าง และปรากฏในโลกความจริงได้ พูดง่ายๆก็คือ เราสามารถทำทุกสิ่งให้เป็นจริงได้นั่นเอง นักบวชที่เข้าถึงการรู้แจ้ง จะสามารถควบคุมความจริงให้เป็นไปตามที่คิดไว้ เพราะเขาหลุดพ้นจากจิตที่ยึดติด และดำเนินชีวิตด้วยจิตแท้แทนครับ นักปรัชญา ปารมิตา หฤทัยสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรสำคัญของศาสนาพุทธนิกายมหายาน ได้กล่าวไว้ว่า ความจริงคือความว่างเปล่า สิ่งนี้คือความจริงเพียงหนึ่งเดียวของจักรวาลที่เรามองเห็นผ่านประสบการณ์ชีวิตของเรา ซึ่งหมายความว่า ถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งที่คอยปั่นหัวเราอย่างความสุขกับความทุกข์ เป็นเพียงภาพลวงตา เราก็จะสามารถหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้ จากนั้นเราจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ และตระหนักถึงความจริงของจักรวาล นี่คือจุดประสงค์ของการนั่งสมาธิ และการเข้าถึงรู้แจ้งครับ ทั้งที่ความจริงของจักรวาลมีเพียงหนึ่งเดียว แต่ทำไมเราถึงต้องเจอเรื่องพลิกผันต่างๆ ที่เต็มไปด้วยความขมขื่นและความยากลำบาก อีกทั้งไม่สามารถจัดการได้ง่ายๆด้วยล่ะ นั่นเป็นเพราะใจของเราขุ่นมัว จนทำให้เรามองไม่เห็นความจริงอย่างที่ควรเป็นครับ ตามหลักศาสนาพุทธ ความโกรธ ความโลภ และความอิจฉา คือพิษร้ายสามประการ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวและหลงผิด เรามักจะโกรธเมื่อเผชิญกับความจริงที่ไม่ราบรื่น เกิดความโลภว่าอยากให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่ต้องการ รวมทั้งบ่นหรือตัดพ้อ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ความเป็นจริงคือภาพฉายของความจริงที่มีเพียงหนึ่งเดียว แต่เนื่องจากเรามองความจริงด้วยจิตใจที่ขุ่นมัว ความเป็นจริงที่ปรากฏขึ้นจึงขุ่นมัวไปโดยปริยาย ความทุกข์เป็นสิ่งที่ใจเราสร้างขึ้น ดังนั้นถ้าเราพร่ำบ่นว่าชีวิตของตัวเองไม่มีความสุข จิตใจที่ไม่พอใจก็จะดึงดูดความทุกข์เข้ามา คนที่เข้าถึงการรู้แจ้งจะหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง และมองเห็นความจริงของสรรพสิ่ง นอกจากนี้บางครั้งความจริงที่เกิดขึ้นจากใจที่บริสุทธิ์ของผู้รู้แจ้ง ยังเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมราวกับปาฏิหาริย์อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ผมได้กล่าวไปหลายครั้งแล้วว่า เราไม่สามารถเข้าถึงการรู้แจ้งได้ง่ายๆ สิ่งที่เราทำได้มีเพียงการขัดเกลาจิตใจ เพื่อให้เข้าใกล้การรู้แจ้ง แม้เพียงสักนิดก็ยังดี กล่าวได้ว่าชีวิตของคนเราคือการเพียรพยายามอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเอง วิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใกล้การรู้แจ้งคือ ใช้เวลาว่างในแต่ละวันทำจิตใจให้สงบครับ ในสังคมปัจจุบันเราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารมากมาย อีกทั้งโดนงานไล่ต้อน จนทำให้สมองของเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว จิตใจก็จะไม่สงบ ดังนั้นเราต้องหาโอกาสปลอบประโลมจิตใจที่สับสนวุ่นวาย และทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ คุณจะใช้เวลาช่วงสั้นๆในแต่ละวันมาทำสมาธิก็ได้ การทำจิตใจให้สงบในช่วงเวลาสั้นๆ จะทำให้เราเข้าใกล้การรู้แจ้ง และช่วยให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุขและความมั่งคั่งครับ การพบกับอาจารย์แห่งโชคชะตาทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ในการมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม แน่นอนว่าการพยายามขัดเกลาและยกระดับจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่การพบเจอคนที่ช่วยชี้แนะให้เราดำเนินชีวิตไปในทางที่ดี ก็ขาดไปไม่ได้เช่นกัน ชีวิตคือการพบเจอกับผู้คนมากมาย ซึ่งถ้าเจอกับคนดี จิตใจของเราก็จะถูกขัดเกลาและยกระดับสูงขึ้น แล้วทำอย่างไร ถึงจะได้เจอกับคนที่เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์แห่งโชคชะตาล่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีพื้นฐานจิตใจแบบไหนครับ แม้เราจะได้เจอกับอาจารย์ที่ช่วยนำทางชีวิตได้ แต่ถ้าจิตใจของเราไม่บริสุทธิ์และไม่มุ่งมั่น รวมทั้งขาดความอ่อนน้อมถ่อมตนในการรับฟังคำแนะนำและขอความช่วยเหลือ เราก็จะไม่สามารถสร้างสายสัมพันธ์กับอาจารย์แห่งโชคชะตาได้ เมื่อผมลองมองย้อนกลับไป ผมก็คิดได้ว่าการที่ผมมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุข ก็เพราะได้พบเจอผู้คนมากมาย ซึ่งถือเป็นอาจารย์แห่งโชคชะตาครับ อาจารย์แห่งโชคชะตาท่านแรกที่ผมระลึกถึงก็คือ ครูประจำชั้นที่ช่วยชี้แนะให้ผมเรียนต่อชั้นมัธยมต้น ผมเรียนจบชั้นประถมในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จากนั้นก็สอบเข้าโรงเรียนมัธยมต้นที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง แต่ผมไม่ค่อยได้อ่านหนังสือจึงสอบไม่ติดครับ สมัยนั้นเด็กที่ไม่ได้เรียนต่อชั้นมัธยมต้น มักจะเข้าเรียนในโรงเรียนแห่งชาติที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้น โดยเรียนหลักสูตรขั้นสูงสองปี แล้วหางานทำเลย ผมเองก็เข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งชาติเช่นกัน แต่ระหว่างนั้นสุขภาพของผมย่ำแย่ลง ซึ่งแพทย์วินิจฉัยว่าผมเป็นวัณโรคปอดในระยะเริ่มต้น ต่อมาเมื่อสงครามทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เมืองคาโงชิมะที่ผมอาศัยอยู่ ก็ได้รับความเสียหายจากการโจมตีทางอากาศหลายครั้งหลายหน ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนั้น จู่ๆวันหนึ่ง ครูประจำชั้นก็มาเยี่ยมผมที่บ้าน และขอร้องพ่อแม่ของผมว่า อยากให้คาซุโอะเรียนต่อชั้นมัธยมต้น พร้อมกับช่วยยื่นใบสมัครเข้าเรียนให้ผมครับ ในวันสอบ ครูสวมหมวกนิรภัย พลางจูงมือผมซึ่งมีไข้ต่ำๆ พาไปถึงสนามสอบ ทว่าด้วยสภาพร่างกายที่ไม่พร้อม จึงทำให้ผมสอบไม่ผ่าน พ่อแม่และตัวผมเองตัดสินใจแล้วว่า จะไม่เรียนต่อชั้นมัธยมต้นแล้ว แต่ครูยังคงมาถึงที่บ้านอีกครั้ง และบอกว่ามีโรงเรียนเอกชนอีกที่หนึ่ง ไม่ว่าอย่างไงก็อยากให้เรียนต่อชั้นมัธยมต้น อีกทั้งส่งใบสมัครเข้าเรียนให้แล้วด้วย ความมุ่งมั่นของครูเป็นแรงผลักดันให้ผมเข้าสอบโรงเรียนเอกชนได้สำเร็จครับ หากผมไม่ได้รับคำแนะนำจากครูท่านนั้น ผมก็คงเรียนจบจากโรงเรียนแห่งชาติ แล้วหางานทำเลย การได้เจอกับครูประจำชั้นที่โรงเรียนมัธยมปลาย ก็เป็นสิ่งล้ำค่าในชีวิตผมเช่นกัน หลังจากญี่ปุ่นแพ้สงคราม ได้มีการปรับเปลี่ยนระบบการศึกษาใหม่ โดยคนที่เรียนชั้นมัธยมต้นจะเรียนจบในสามปี หรือเรียนต่อชั้นมัธยมปลาย ซึ่งเป็นระบบการศึกษาแบบใหม่ก็ได้ ผมเรียนต่อชั้นมัธยมปลายอีกสามปี โดยตั้งใจว่าจะหางานทำหลังเรียนจบ แต่ครูประจำชั้นในตอนนั้นมาหาผมถึงบ้านถึงสองครั้ง และบอกว่า อินาโมริควรเรียนต่อมหาวิทยาลัย ด้วยความที่บ้านของผมมีฐานะยากจน พ่อแม่จึงลังเลที่จะให้ลูกคนรองอย่างผมเรียนต่อมหาวิทยาลัย แต่ครูพูดโน้มน้าวอย่างกระตือรือร้นว่า อินาโมริมีผลการเรียนดีมาก จะให้ไปทำงานเลยก็น่าเสียดาย ถ้ากังวลเรื่องค่าเล่าเรียน ลองขอทุนการศึกษาก็ได้ และถ้าทำงานพิเศษด้วยก็น่าจะพอไหว สุดท้ายความมุ่งมั่นของครูท่านนั้น ก็ผลักดันให้ผมได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยครับ คำพูดของอาจารย์ผู้มีพระคุณ คือสิ่งที่ช่วยนำทางชีวิต อยากรู้ติดตามได้ใน อี พี สุดท้ายครับ หากท่านผู้ฟังรอ อี พี ถัดไปไม่ไหว สามารถสั่งหนังสือไปอ่านก่อนได้ที่ รายละเอียดร้านที่โชว์หน้าจอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ